จริงๆก็ไม่อยากลุกขึ้นมาอภิปรายแล้วครับเพราะมันดึกแต่ว่าบังเอิญมาเห็นซุปเปอร์แมนคนที่สองมา วันนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าประเทศไทย มีแสงสว่างเพิ่มขึ้น แม่ผมฟังรัฐมนตรีการคลังผมเกือบลืมอภิปรายพี่ชายผมไปเลย ซุปเปอร์แมนอัจฉริยะนี่แหละจะมาแทนนายก เพราะท่านคุยทุกกระทรวงทบวงกรมแก้ปัญหาดีนู่นดีดีดีนั่น ประเทศนั้นจะมาลงทุนเอาแต่ เอ็ม จี กรรมกรเอาพาราโซนิกกรรมกรเอานิกสันที่จะไปเวียดนามนี่กลับมาก่อน แล้วไปดูคนสุรินทร์ด้วยอย่าให้อดอย่าให้หิว ผมฟังเคลิ้มเลยตะกี้ แล้วก็อย่าตามหลังปรีดีปรีดา อยู่ให้ครบ ไปพร้อมกับนายกเพราะไม่น่าจะเกินสามเดือนแล้ว ท่านก็จะไป ท่านประธานที่เคารพครับ จริงๆแล้วเนี่ยการอภิปรายครั้งนี้นี่ ผมเห็นใจท่านนายกเพราะผมรู้ว่าทุกคนขึ้นมาเนี่ยแม้แต่พรรครัฐบาลเองจิ้มตรงไหนโดนตรงนั้น ผมจะอภิปรายพยายามเลี่ยง ไปหารือกับท่านประธานวิปสุทินท่านสุทินว่ามานิตถ้าไม่อยากอภิปรายอะไรก็เอาเรื่องอริยสัจสี่ ทางออกของศาสนาพุทธที่เจ้าชายสิทธิทัตถะเดินแสวงหาจนหาเหตุหาผลหาแห่งการแก้ปัญหาจนได้ ผมบอกว่าวันนี้ท่านนายกเลยไปแล้ว พูดเรื่องธรรมะแม้แต่ดรนิยมพูดตะกี้ท่านวิษณุก็ต้องมาตอบแทน เพราะวันนี้นี่ท่านติดคุกอำนาจ ท่านติดคุกของความเป็นเผด็จการ ผมนี่อุตส่าห์ให้กำลังใจท่านนั่งดูท่านบริหารประเทศมาหลายปี แต่คำตอบที่ได้แต่ละวันเนี่ย มันเจ็บใจ ข้อที่หนึ่งถ้าท่านทำอะไรไม่ได้ท่านก็จะไปโทษรัฐบาลเก่า ข้อที่สอง ท่านก็จะทวงความดีความชอบ ที่เข้ามานี่เพราะอะไรจำได้ไหม เขาจำได้ครับเขาจำแม้กระทั่งว่าเพลงที่ท่านร้องได้อย่างดีเยี่ยมเลย เขาไม่คิด ว่าท่านจะมาอยู่นานขนาดนี้ เขาไม่คิด ที่ท่านจะเอาประเทศไทยไปทำลายด้วยน้ำมือของท่านเอง ท่านหลงอำนาจ ท่านหลงทุกเรื่องทุกราว วันนี้พิสูจน์กันง่ายๆถ้าท่านอยู่ได้ ท่านทำทุกอย่าง สี่กุมารเป็นนั่งร้านให้ท่าน มีขมเบ้งหนึ่งคน ท่านเอาเขาออกเฉยๆหรือว่าท่านได้ซุปเปอร์แมนภาคสองมา เพราะอะไรจะเกิดอะไรจะไปใครจะตายเท่าไหร่ใครจะฆ่าตัวตายแต่ละวันทำไป ท่านติดคุกอำนาจวันนี้ท่านประธานครับผมมาไม่ทัน มันสาย ผมจะไปทำใบ รับรองเงินเดือน จะไปประกันนายกออกจากคุกอำนาจ เพราะท่านตั้งใจให้เขา ติดคุกตลอดชีวิต ท่านนายกครับ ผมคงมีเวลาน้อยเนื่องจากว่าท่านวิรัตบอกว่าเวลาเหลือตะกี้เขามาบอกผมเตรียมการมาอย่างดี แต่ก็ต้องรีบคุย นี่ผมลุกขึ้นมาช่วยนายกนะครับ ผมไม่ได้มาทำลายนายก ก่อนที่นายกจะเสีย ทุกอย่าง ก่อนที่นายก จะติดตาไว้กับประเทศไทย ในอีกฉบับหนึ่งที่นายกคิดไม่ถึง นายกรีบทำสิ่งที่มันดีและมีประโยชน์กับประเทศชาตินั่นก็คือเตรียมวางแผนการลาออกหลังจากการยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จนะครับ ผมดูแล้วท่านอยู่ไม่ได้หรอกครับ วันนี้คนไทยป่วยทั้งประเทศถามว่าทำไมที่ป่วย เพราะผู้บริหารป่วย ป่วยทางด้านจิตใจ ป่วยทางด้านความรู้ความสามารถ ป่วย ไม่สามารถที่จะบริหารและที่สำคัญที่สุดวันนี้ ความศรัทธาของท่านหมด ท่านเข้ามาปีแรกท่านพูดยังไงถูกหมด ท่านเดินสง่าเหมือนอาชาของพระอิศวร แต่วันนี้ ท่านลองไปดูทีวีนะครับว่างๆนั่งสมาธิแล้วปัญญามันจะเกิดแล้วท่านจะรู้ว่า มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวจริงๆ ผมก็เลยต้องลุกขึ้นมาบอกท่านเพราะผมไม่มีโอกาส ที่จะไปทำเนียบเพราะคนรอบข้างท่านนี่ อวยอวยอวยกระทั่งซุปเปอร์แมนสองก็ตะกี้ใช้ได้ มาถึงไม่กี่วันเอง อวยได้จนกระทั่งว่านี่เพื่อนพ้องน้องพี่ผมทางนี้เริ่มจะตกงานกันหมด แต่เริ่มเปิดศักราชโอ้โห ผมก็เลยนั่งคุยกับพรรคพวกว่าไม่ธรรมดานี่ไง คนที่ทำให้นายกเสียหาย ไอ้สี่กุมารที่แล้วนี่อวยไม่เป็นก็บอกไปตั้งพรรคก็ตั้งก็บอกให้ทำนู้นก็ทำถึงวันปลดปลดอย่างไม่มีราคาเลย แต่ท่านอาจจะอยู่ได้นาน นะครับวันนี้นายกก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยแต่รัฐมนตรีอื่นๆถ้าจะเรียนแบบวิชาบ้างก็เอาเลยครับ ท่านประธานครับ กลับมาเรื่องนี้ผมถามเรื่องเงินฟื้นฟูที่คุยตะกี้นี่ผมเป็นกรรมาธิการ วิสามัญเรื่องเงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน เดินไปถึงไหนไม่มาถึงไหนเลยไอ้โคกหนองนาไปทำได้ยังไงน้ำไม่มี แล้วสะเอะ โยนโคกหนองนาไปให้กระทรวงมหาดไทยทำ มันต้องเป็นกระทรวงเกษตร แล้วคนรับผิดชอบก็คือสภาพัฒน์แทนที่มาให้รัฐมนตรีที่มาจากชาวบ้านที่มาจากเลือกการเลือกตั้งนี่เขาเข้าใจปัญหา จะได้เอาไปทำนี่ไปสภาพัฒน์วันนี้พิจารณาไปได้ไม่กี่อันเลย ผมถามทวงถามในที่ประชุมว่าไปทำได้ยังไงในเมื่อน้ำไม่มีสุรินทร์ไม่มีน้ำศรีสะเกษไม่มีน้ำร้อยเอ็ดไม่มีน้ำแล้วจะมาบอกว่าซอฟโลนอีกซอฟโลนยังปล่อยถึงไหนไม่ถึงไหนเลยคนมาร้องสภาทุกวันท่านซุปเปอร์แมนสอง โธ่หน่อยแน่ มาถึงนู่นนี่นั่นผมฟังแล้วโอ้โห ท่านประธานที่เคารพ ก็อยากจะฝากนายกนายกครับเวลาใครมาอวยท่านนะเพราะท่านวิกฤตศรัทธาก็เนื่องจากคนอวยท่านมากไงครับ ท่านถอดฟืนการอวย ท่านถอดฟืนคนที่มาได้ครับพี่ดีครับนายสบายครับท่านผมจัดการได้เรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ไม่มีปัญหา แต่คนฆ่าตัวตายทุกวัน ฆ่าตัวตายเพราะความอดอยาก ความเหลื่อมล้ำมันมี ชอบพูดมั่งคั่งยั่งยืนมั่นคงมั่นคงเลยครับพวกเจ้าสัวทั้งหลาย แล้วท่านปฏิเสธผมไม่ได้เพราะความผูกพันระหว่างท่านกับเขามีวันเกิดโควิดท่านเขียนจดหมายไปถึงเขาทำไมไม่เขียนจดหมายถึงตาสีตาสายายมียายมาลูกแก่ป้าช้อยที่อยู่ที่บ้านบ้างแหละครับ อันนี้เขียนถึงเจ้าสวยนั่นแน่นอนที่สุด ผมไม่ได้ว่านะฮะไม่ได้กล่าวโจมตีว่านโยบายของท่านเพื่อตอบสนองเขาบางเงินนโยบายของท่านออกตรงกับสินค้าที่เขามีพอดี ธุรกิจเขามีพอดีไงทำให้เขารวยมั่งคั่งมั่งคั่งมั่งคั่งขึ้นนี่จะออกอีกสามหมื่นล้าน ไปซื้อร้านสะดวกพอชาวบ้านว่าร้านสะดวก เป็นอะไรไม่รู้ ท่านก็ถอนตัวว่าวันนี้ยังเงินยังไม่มีเขารู้เท่าตัน แต่ทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าเป็นเงินที่ท่านหามาได้จากการบริหารจัดการเนี่ย ท่านทำไปเถอะแต่นี่มันเป็นเงินกู้กู้กู้แล้วก็กู้ ผมยกตัวอย่างท่านประธานบังเอิญผมรูปหล่อในเรือดำน้ำ ผมไปสุรินทร์กลับบ้าน ชาวบ้านก็ชื่นชมว่าผมเป็นวีรบุรุษตัดเรือดำน้ำผมไม่ใช่ บังเอิญผมนั่งเป็นอนุอยู่พอดีเพราะผมไม่ได้กลัวกับทหารเลยกับพลเอกประยุทธ์ถ้าไม่เป็นนายกผมก็ไม่ตำหนิครับ บังเอิญมาเป็นผู้บริหารแล้วอยู่นานยังไม่รู้ตัวเองอีก วันนี้ก็ว่าคนไปยุเด็กผมไม่เคยแล้วก็ทราบข่าวจากสภานี่ไม่เคยแต่เขาเบื่อไปศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆสิครับว่าคนไทยเบื่ออะไรบ้าง แล้ววันนี้มันอดอยาก ผมยกตัวอย่างกลับมาเรือดำน้ำเขาบอกว่าทำไมไม่เอาสินค้าทางการเกษตรเนี่ย ไปแลกเรือมา เอาข้าวไปแลกเอาอ้อยไปแลกเอาสินค้าไอ้นี่จะซื้อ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 ลูกเดียว มันแปลได้ ว่าทำไมต้องซื้อทำไมไม่ใช้กลยุทธ์จากการบริหารบ้างล่ะครับ เยอะแยะไอ้สิ่งที่เขาดีๆผมเคยบอกในสภาแห่งนี้ว่าเอาไปทำเสีย เพื่อเห็นแก่บ้านแก่เมืองนี่มุทะลุใหญ่ ก็คิดว่าตัวเองนี่คือซุปเปอร์แมนอัจฉริยะใครฝางอะไรไม่ได้ใครฝางก็เป็นนั้นว่าจะเตะใครฝางก็เป็นนั้นว่าจะด่า วันนี้ผมดีใจอยู่อย่างผมสังเกตจากพฤติกรรม บั้นปลาย ของอายุนายกเห็นได้ชัดเพราะผมก็อยู่สภามานาน ท่านเริ่มมีอาการพูดจาฟังสนอหู ไม่ได้ไปโทษรัฐบาลเก่าไม่ได้มีอารมณ์ นี่มันบ่งบอกเหมือนฝนจะตกมดก็วิ่งขึ้นนะประธานแต่บังเอิญซุปเปอร์แมนสองมาก็จะได้เปลี่ยนทันฟันพวกผมก็จะได้อยู่ต่อ แม้ยอดเยี่ยมจริงๆมาถึงฟาดแต่ครึ่งชั่วโมงนะครับไปคุยถึงโควิดของกระทรวงสาธารณสุขท่องเที่ยวอะไรพันไปหมด <laughs> ท่านประธาน เราก็สบายแล้วผมบอกพวกสบายใจได้ นะครับ ผมบอกสบายใจได้ฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับผมเวลาด้วยจริงๆจริงๆผมเตรียมเอกสารไปเยอะ ผมอยากเห็นท่านนายกวันนี้นี่ ท่านถอยกับการลุกอำนาจนะครับ ท่านปฏิวัติมาท่านอย่าไปพูดเลยว่าท่านไปร้องเพลงให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่สบาย ท่านบอกว่าเบื้องต้นปฏิวัติมาจะอยู่ปีหนึ่งท่านฟาดมาห้าหกปี ท่านบอกว่าจะเลือกตั้งผู้แทน ท่านก็ทำลายมาไม่เป็นไรทำลายพวกผมแต่วันนี้ไปทำลายประชาธิปไตยระดับท้องถิ่นครับ อบตอบจ เทศบาลกรุงเทพพัทยาเขารอเลือกเขาถามเมื่อไหร่จะเลือกเมื่อไหร่จะเลือกเมื่อไหร่จะเลือก ทำลายทั้งระบบ วันนี้ในสภาแห่งนี้มาอยู่กันด้วย ก็ต้องอยู่ฮะ แต่เราควบคุมโดยรัฐธรรมนูญหมดแล้วสวสองร้อยห้าสิบคนผมก็ไม่โทษเขานะครับที่เขาเลือกนายกก็เพราะนายกเลือกเขามาแต่เขาไม่เลือกนายกเขาเป็นอะไรล่ะ เขาก็ต้องเลือก นะครับแล้วก็ควบคุมหมดเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก ในสภาผู้แทนแห่งนี้พรรครัฐบาล มีสิบเก้าพรรค การแต่งตั้งรัฐบาลมีเพื่อเศรษฐกิจมาคุยกันด้วยว่าด้วยเรื่องกล้วย ไอ้นี่ก็ต้องคุยกันวันแก้รัฐธรรมนูญ กล้วยมันมีผลอย่างไงกับการจัดตั้งรัฐบาลมันมีผลอย่างไงกับรัฐธรรมนูญ ก็ต้องมาคุยกันท่านประธาน ผมก็เลยบอกว่าวันนี้ครับจริงๆผมบอกแล้วว่าท่านนายกครับท่านไปทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะครับผมกับท่านอายุไม่ห่างกัน ถ้าไอ้น้องน้ำนี่ บอกว่าให้ลาออกเขียนใบลามาแล้วนายกไม่อยู่ไม่กล้าไปถือผมถือให้แต่ผมกับท่านเราอายุไม่ห่างกัน เราอยู่ไม่ขี่ผืนผ้าหรอกครับกับบนผืนแผ่นดินนี้ เรามอบสิ่งดีๆนะครับ ให้กับผืนแผ่นดินนี้ ท่านอย่าดื้อนะครับท่านอย่าคิดว่าท่านคือซุปเปอร์แมนท่านอย่าคิดว่าท่านคือฮีโร่ ท่านอย่าคิดว่าได้ทุกอย่าง คืนให้เขาเถอะครับเด็กที่เขามาเดินขบวนเนี่ยมันเป็นความสวยงามเพราะเขาคิดแล้ว เขาไม่เชื่อท่านแล้วเขาวิกฤตศรัทธาท่าน เพราะเขาฟังดูแล้วอะไรถ้าไปอยู่กับท่านนายกอยู่กับรัฐบาลอยู่ได้ถูกหมดใครผิดขนาดไหน อยู่ได้ คดีหลุดคดีไม่มีปัญหา เงินทองท่านกู้มาแล้วอนาคตของเขาล่ะครับเที่ยวนี้เขาตกงานห้าแสนคนสามถึงห้าแสนคนขออภัยถ้าผิดข้อมูล ท่านก็บอกว่าจะจ้างก็จ้างปีเดียวก็จากเงินกู้เขาก็รู้ว่าเงินกู้พอผมตายไปนายกตายไปเขาครับเสียดอกเบี้ยเลยเงินต้น เขาก็เลยใช้คำว่าให้หมดในยุคเขา อย่าไปแปลความมากว่าเขาจะปฏิวัติว่าเขาจะทำเด็กไม่มีปัญญาหรอกครับ ขนาดพวกเรายังไม่มีปัญญาเลยยี่สิบสองพฤษภาผมนอนกบดานแทบไม่กล้าหายใจเลย แล้วเด็กมันจะอยู่ยังไง อย่าไปคิดอะไรมากแค่เขามาเรียก โอกาสของเขากลับเขาอยากเห็นประเทศไทยเป็นดินแดนศิริวิไลเหมือนกับซุปเปอร์แมนสองว่า เขาอยากเห็นอย่างนั้นแต่วันนี้ข้อเท็จข้อจริงเราได้พิสูจน์กันอยู่ อดอดอดครับ วันก่อนผมบอกว่าขอทานยังขาดทุนวันนี้ขอทานไม่มีแต่กำลังจะมา หลังจากนี้อีกสองเดือนครับเพราะเขาไล่ออกจากงานกันเยอะแยะตอนนี้ไอ้ซอฟโลนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เพียงแต่ไปพักชำระหนี้กันอยู่ นั่งกันในนี้ท่านรัฐมนตรีพลังงานครับ เขาเรียนรู้ เขาเข้าใจ ไม่ใช่ท่านมาแล้วก็โอ้โห ท่านไปบรรยายข้าราชการในกระทรวงท่านฟังนะครับเขาจะได้นั่งพยกคอพยักคอแต่ไม่รู้ว่าเขาง่วงนอนหรือเขาฟังท่านจริงแต่ในสภาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่าเอาความจินตนาการโลกแห่งจินตนาการไม่ได้ ท่านนายกเคยจินตนาการมาหลายเรื่องแล้ว จนเกิดวิกฤตศรัทธาที่เขาไม่เชื่อถือไงครับ วันนี้เพราะวิกฤตศรัทธาไม่เชื่อถือมันจึงเกิดอย่างนี้ขึ้น ท่านนายกครับ ผมจะลงเลยครับ แต่ว่าผมกราบ นายกด้านหลังก็ได้ครับ ผมไม่ใช่คนนักเลงครับผมมาจากครู ผมบอกนายกเตรียมการ ลงจากเวทีนะครับ รัฐมนตรีคนอื่นอยู่ต่อ วันนี้เขาวิกฤตศรัทธาไม่เชื่อท่านคนเดียว ผมไปฟังเสียงทุกเสียงทั้งรุ่นเด็กรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ เขาไม่ฟังท่าน แล้วเขารู้ว่ามีปัญหา วันนี้คุณปรีดีหรือคุณปรีดาที่มาใหม่ลาออกอะ อย่าไปอ้างเลยนะครับว่าเขาป่วย อมพระ พร้อมด้วยโบสถ์มาพูดเขาก็ไม่เชื่อ มาทำไมยี่สิบวันเออถ้าปรีดีไปโดนรถไฟชนที่หัวลำโพง ไอ้นี่เขาเห็นเป็นที่ประจักษ์ ว่าเกิดอุบัติเหตุไม่สบายจริงๆแต่นี่มาอยู่ป๊บปั๊บป๊บปั๊บลาออกมันไม่ได้ครับ นี่มันผู้แทนกว่าจะผ่านมาได้ดิยกมือไหว้คนมาเป็นแสนแสนครั้ง รู้ครับ แค่ฟังข่าวก็รู้ ไม่ต้องมาสอบถาม นะครับฉะนั้นวันนี้เพื่อเห็นแก่บ้านเมืองนะครับเพื่อเห็นแต่พวกเราอยู่กันไม่คีบไม่ขี่ผืนผ้าแล้วครับ ลาออกเถอะครับท่านนายกรีบทำ เมื่อวานผมดีใจที่ท่านอนุมัติเป็นประชามติไอ้ทำประชามติเพื่อไปสอบถามแล้วก็ไปประชามติไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่งตั้งสสรนะครับพวกผมพรรคเพื่อไทยเรายินดี นะครับเราประกาศตลอดว่าเรายินดีที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มันมีปัญหาไม่ว่าที่มาขององค์กรอิสระไม่ว่ากระบวนการการเลือกตั้งไอ้สิ่งที่ท่านทำไว้เราก็จะมาแก้เรายืนยันยกเว้นหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองสถาบันอันสูงสุดที่เรายึดเหนี่ยวอยู่ไอ้ตรงนี้เราไม่ยุ่งอยู่แล้ว นะครับแต่หลังจากไอ้ประเภทองค์กรอิสระก็เลยโดยเฉพาะท่านสวที่ผมเคารพทั้งหลาย นะครับก็ไม่ได้ไปรังแกท่านแหละก็จะหาที่อยู่หาที่กินหาที่ทำมาหากินให้ท่านอย่างดีนะครับท่านก็ไม่ต้องกังวลใจมาก นะครับยังไงก็ดูแลท่านอยู่ถ้าไม่มีตำแหน่งจริงๆก็เอามาเป็นผู้ช่วย นะครับของสสพรรคเพื่อไทยก็ได้คนละคนคนละคนก็คอยว่ากัน
ครับ
นะครับท่านนายกครับ ลาออกเถอะครับแล้วเราก็จะมีความสุขด้วยกันวันหน้าผมจะไปเยี่ยมท่านที่บ้านครับขอกราบขอบคุณครับ